สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกับคุณลุงนะคะ ขับแท็กซี่อยู่กรุงเทพ ครั้งที่แล้วพาลูกค้ามา พาคนสนิทใกล้บ้านมาสัก
ใช่ครับ
แล้วก็เลยมาสักด้วย ครั้งที่แล้วไม่มีตังค์เลย คนพามาออกตังค่าสักให้เนาะสงสารเมตตาเขาเขาชอบแบบคนพามาคนนี้เขาพาลูกค้ามาเยอะ ลุงสักไปแล้วเป็นไงบ้างเนี่ย
ดีขึ้นเยอะเลยครับ
เยอะขนาดไหนคะลุงคะ
เยอะขนาดว่าที่สิ่งที่ไม่คาดฝันว่าจะได้มันก็ได้มา
อ่ามันหนัก
อย่างผู้โดยสารบางทีเขาก็เหมาไปนั้นได้เที่ยวยาวๆ
อ๋อทำทำงานทีเดียวได้เงินเยอะ
เออเดี๋ยวที่ว่า คือแต่ก่อนตั้งแต่ก่อนที่ผมจะมาสักมันก็หากินกระปิดกระปอยเขา
อ่าก็แค่วิ่งเป็นเที่ยวเที่ยว
เออเออนั่นแหละแต่บางทีก็ได้เที่ยวละสามร้อยสิ
อ่า
อย่างเมื่อคืนก็ได้ไป อย่างวิ่งเมื่อคืนคือมันมันก็ดีมาเรื่อยอ่ะ
ได้เที่ยวยาวขึ้น
เที่ยวยาวขึ้นเที่ยวละสามร้อยสี่ร้อย
อืม
มีวันหนึ่งได้เที่ยวห้าร้อยกว่าก็มี
อืม
ที่เขาเรียกไปกดมิเตอร์
แล้วมีอะไรพิเศษอีกสองงวดเนี่ยสองงวดเดี๋ยวลุงได้อะไรมาบ้าง
อ๋อถูกหวย
ถูกเยอะไหมลุง
หลังจากสักที่นี่ไปวันแรกที่มาที่ผู้โดยสารเขาออกเงินให้ค่าสักอะที่
ตอนนั้นไม่มีตังค์เลย
ไม่มีตังค์พอดีก็เลยไปซื้อเพราะว่าผมได้คิว ได้คิวแปดสิบ
อือหือ
ตอนนั้น
อือหือ
เลยไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดูว่าเราได้แปดสิบก็เลยซื้อลอตเตอรี่ แปดศูนย์กับศูนย์แปด
อือหือ
พอดีเลขท้ายสามตัวมันออกสองศูนย์แปด
เอาลุงได้เลขท้ายเหรอโอ้แจ๋วได้กี่ใบลุง
ครับ สองใบ
อันนะ
แปดพัน
แปดพัน
ครับ
ได้เลขท้ายสามตัวนี่คือเลขของเราจริงๆเลยนะถ้าพูดถึงอะนะ
ครับก็ได้ตามเลขที่รอคิวนั่นแหละผมยังชี้ว่าได้คิวอะไรที่แปดสิบ
ดิ <laughs> อ่าฮะ
ผมเลยไปซื้อแปดศูนย์กับศูนย์แปด
อ๋อดีใจ
อย่างละสองใบ
อ๋อซื้อสองใบเลย
ไม่มันซื้อสองคู่
อ่าฮะ
สี่ใบพูดง่ายๆเออนั่นแหละ
อ่าฮะ เออ
มันก็เลยมาเข้าสองศูนย์แปด
อ่าฮะ
พอเว้นมางวดงวดที่แล้ว อย่างไงนะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วมันออกอะไรนะที่ผมซื้อแต่ข้าง ข้างล่างมันออกข้างบนทำนองนั้นแหละ
อือฮึ
งวดนั้นเกือบถูกเหมือนกันแต่อันนี้อันนี้อันนี้เป็นใต้ดิน
เกือบถูก อือฮึแล้ววันนี้
แล้วงวด งวดนี้ก็ไป ซื้อมาแต่ไม่ได้คาดฝันว่ามันจะออกจะถูกตัวหน้าหรอกไปไปซื้อหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อือฮึ
แต่มันก็มา
ถูกข้างหน้า
ถูกตัวหน้าสอง ไอ้แปดสองแปด
แปดสองแปด
เลขสามตัวข้างหน้าเลขหน้าสามตัว
ว่าลุงจะวนกับเลขแปดแล้วนั่นน่ะเอออันนั่นน่ะสิเออถูกกับเลขแปดสอง
ก็นั่นเลยเลย รวม เลขแปดแล้วก็
ถูกสองตัวหน้าอีกสักอีกสองใบ
อืม ครับอีกสอง
ได้แปดพัน
ครับแล้วรางวัลที่ห้าผิดตัวเดียว
อืม
อีกใบหนึ่ง
ดูสดใสหล่อนะวันนั้นนั่นนั่นนั่น
แล้ว แล้วก็ รางวัลที่หนึ่งมันออกงวดนี้นะ
อือฮึ
สองศูนย์หนึ่ง ของผมก็สองศูนย์หนึ่งมันผิดอยู่สองตัวไปดูรางวัลที่หนึ่ง
อืม อ่าไม่เป็นไรก็มีเงินเข้ามาได้เงินก้อน
เกือบ เออก็มีมาแก้ขัดสนแก้คือ
อ่า
หลังจากหนักใจว่าจะหาเงินที่ไหนมาเพิ่มเติมมันหาเงินยากกันเนาะเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันยาก
ยากเนาะลุงเนาะ ครั้งแล้วก็ครั้งแรกก็ต้องยืมเข้ามาเลย
พอดีก็ พอดีมาโดนอันนี้มันก็มันก็
สบายใจขึ้น
สบายใจขึ้นมันก็
หมุนเวียนตัวอ่ามีเงินหมุนเวียน
ใช่ ครับ
มันก็ทำอะไรได้มากขึ้นนะลุงเนาะ
อืมครับ
สดใสวันนี้ลุงจะสักถุงทองเพิ่มเลย
ครับ
ก็ยินดีด้วยนะลุง
ครับขอบคุณ
ขอให้ลูกค้าเหมารถทริปยาวๆ เจอลูกค้าที่ดีผู้โดยสารที่ดีนะลุงนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ ครับ
ก็อวยพรปีใหม่ด้วยเลยนะ ขอให้ลุงรวยทั้งปี โชคดีทั้งปีนะคะ โชคลาภมาเยอะๆ แล้วเราจะได้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สาธุสวัสดีครับ